สวัสดีจ้า วันนี้เสนอเมนูแกงอ่อมหมูจ้า ขั้นตอนแรกเด้อจ้า เฮาหั่นหมูไว้เนาะจ้า แล้วก็หั่นผักไว้เนาะ ผักที่เฮามีก็เป็นผักเอามาแต่บ้านปู่แต่โดนแล้วล่ะจ้า นี่ มีหมากถั่ว หมากฟักทอง แล้วก็หมากงูเงี้ยวจ้า แล้วก็บักถั่วเนาะ มาตำบักพริกต่อเด้อจ้า ตำพริกแห้งใส่กระเทียม ใส่หัวหอม ใส่ตะไคร้เด้อจ้า หลังจากนั้นแล้วก็ตั้งหม้อจ้า รอให้หม้อเดือดก่อนเนาะ เฮาจั่งสิเริ่มเอาหมูลงจ้า เอาหมูลงแล้วอย่าเพิ่งคนเด้อจ้าทุกคน นี่จ้า อย่าเพิ่งคน รอให้หม้อเพิ่นเดือดก่อนจ้า บาดนี้หม้อเพิ่นเดือดแล้ว เฮาก็จั่งคนแหมจ้า คนให้หมูสุกเด้อ นี่จ้า คนให้หมูสุกเลยจ้า หลังจากหมูสุกแล้ว เฮาก็เอาผักลงจ้า ผักที่เฮาเตรียมไว้เมื่อกี้แล้วเนาะจ้า เอาลง นี่เอาผักลง ผักมีหลายชนิดแฮงจ้าทุกคน นี่ ใส่ผักหลายๆแบบนี้ตามที่เฮามีนั่นล่ะเด้อ นี่แกงอ่อมจ้า บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อ แกงอ่อมจ้า มาทีนี้ก็คนให้เข้ากันจ้า คนหมูคนผักเนาะ ให้เข้ากันให้ทั่วเลยจ้า นี่ ให้เข้ากัน บาดระยะนี้เฮาก็ปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้า นี่พอเพิ่นเดือดแล้ว เฮาก็จั่งปรุงใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า ใส่ผงนัวจ้า ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ใบบักกูดเด้อจ้า แซ่บ ปรุงให้แซ่บ แซ่บไผแซ่บเฮานี่เนาะจ้า แล้วก็ตักเสิร์ฟ ซิมให้แซ่บ ตักพร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ น่ากินบ่จ้า แกงอ่อมหมูจ้า ใส่ผักหลายๆ